สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิกทุกท่าน คลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีพิจิกนี่ก็เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นแมงป่องนะคะ ชาวธาตุน้ำก็เป็นคนที่ ฉลาดเฉลียวฉลาดแล้วก็มีไหวพริบนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ มีไหวพริบแล้วก็เป็นคนบางคนก็เป็นคนขี้น้อยใจนะคะ แต่ว่าโดยทั่วๆไปก็จะเป็นนักต่อสู้นะคะ สามารถเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็เป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นเหมือนกันนะ ใครมาทำให้แบบว่าโกรธหรือว่าใครมา เอ่อ มาหักหลังหรือว่ามาไม่จริงใจก็จะต้องเอาคืนนะคะ ชาวพิจิกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี sixth sense นะคะ สนใจในเรื่องศาสตร์ลึกลับนะคะ แล้วก็จะไปด้วยดีนะคะ โอเค แล้วก็มาเปิดไพ่กันเลยนะคะ เปิดเปิดไพ่นะคะ ก็ไพ่ตัวตนก่อนเลยนะคะ ได้ไพ่สองใบก็คือตัว ไพ่ที่ดีก็คือไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ก็เป็นไพ่แห่งความเงินนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามานะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นไพ่ Strength นะคะ ก็หมายถึง Strength นี่ก็เป็นผู้หญิงที่อ้าปากสิงโตจับปากสิงโตเนี่ย ก็คือเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ แต่ก็เดือนนี้ก็จะค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะคะ บางคนถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็อาจจะ เออเขาเรียกว่าไงเหมือนเกิดว่าเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคู่ครองก็ให้ระวังเรื่องการที่เราอาจจะไปพูดจาที่เหมือนกับว่าข่มเขานะคะ บางคนก็ไม่ข่มบางคนก็แบบพูดตามตามปกติ แต่ว่าคนที่ฟังก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มาข่มเราหรือเปล่า นะ เราดูไพ่ ที่น่าสนใจนะคะ เป็นไพ่ที่จับมาได้เหมือนกันสองใบก็คือไพ่เดทนะคะ ก็อยู่ที่เดทนี่ก็เป็นอัศวินโครงกระดูกนะคะ ก็คือ เป็นคนลักษณะของไพ่ก็หมายถึงคนที่ผ่านผ่านอุปสรรคมาเยอะมากมายเหนื่อยมากเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเริ่มต้นไปสู่ สิ่งใหม่ๆ หรือว่าไปไปสถานะใหม่นะคะ อาจจะย้ายงาน ย้ายที่ทำงาน ย้ายบ้าน รวมถึงคนที่เอ่อ เลิกเลิกลากับแฟนนะคะ หมายถึงว่าทนถึงที่สุดก็คืออาจจะเลิกกันไปย้ายไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะไอตัวไพ่ ไพ่เดทเนี่ยนะคะ มันหมายถึงเอ่อมันเป็นอัศวินโครงกระดูกหมายถึงคนที่อดทน คนที่จะ จะจะเริ่มสิ้นสุดสิ้นสุดปัญหาเดิมๆแล้วจะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ มันอยู่ที่ไพ่ใบสุดท้ายนี่ก็ยังหมายถึงการงานที่ว่าเราอาจจะ ก้าวไปเอ่อปูปูพื้นมาดีแล้ว คือเหนื่อยยากมาเต็มที่ผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะแล้ว ก็คือจะย้ายจะย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งไปอีกโหมดหนึ่งอะนะ ถ้าเราต้องทิ้งปัญหาไว้อะเพราะว่าข้างๆนี้บางทีมันก็มีไพ่อัศวินดาบ ถือ อัศวินดาบกลับหัวก็คือคนที่นำปัญหามาให้อ่ะก็คือ เดือนนี้ก็ก็จะท่านก็จะแบบเหมือนกับว่าเออโอเคเราก็จะย้ายไปอยู่สู่สิ่งที่มันดีขึ้นนะ เป็นการเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ เออบางคนก็อาจจะไปเออมันมีไพ่ High Priestess นะเออเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้ทั้งไพ่ Emperor นะคะก็คือจักรพรรดิก็คือความเหนื่อยยากและพวกเอ่อต่างประเทศนะคะการไปทำงานต่างเอ่อการทำงานกับเกี่ยวกับต่างประเทศแล้วก็การเดินทางไปต่างประเทศนะคะและอีกใบหนึ่งก็จะได้เป็น High Priestess ก็คือนักบวชหญิงนะคะมีเดทด้วยก็หมายถึงว่าการที่ว่าเราอาจจะมีอะไรต้องเข้าไปอยู่ในพวกเอ่อไปวัดนะคะไปวัดอาจจะไปทำบุญ ไปทำบุญแล้วก็ไปถือศีลทำบุญทำทานรวมถึงว่าเราก็จะมีคนที่มาคอยช่วยเหลือเรานะคะ มีคนที่เราอาจจะเจอคนที่ช่วยเหลือเราหรือว่าคอยแนะนำสิ่งที่ดีๆกับเราได้นะคะ แนะนำอาชีพหรือว่าแนะนำการเรียนการศึกษา คือเดือนนี้ก็จะไปเจออย่างนี้แหละเจอสิ่งที่ น่านับถือนะ เปลี่ยนมาทางศาสนาหรือว่าการพัฒนาจิตใจด้านหนึ่งนะคะ โอเคเรามาดูเอ่อเดือนนี้นะคะเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะเดินทางเหมือนกันนะเนี่ยมีไพ่เดินทาง The Fool นะคะเป็นไพ่เดินทางบางคนก็มีการแข่งขันด้วยนะคะก็จะคนที่ก็จะมีการแข่งขัน แล้วก็ เจรจาต่อรองนี่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะแต่ด้านเอกสารไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะด้านเอกสารพวก บัญชีหรือว่าเอกสาร paperwork รวมถึงพวกตำรวจอะไรพวกนี้นะคะอาจจะมีการเสียค่าปรับ ลืมจ่ายค่าบัตรเครดิตเสียค่าปรับนะคะ คือการที่ต้องไปติดต่อกับหน่วยราชการนะคะติดต่อกับหน่วยราชการ ราชการศาลตำรวจอะไรพวกนี้แต่ถ้าเกิดคนทำงานด้านนี้ก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะคะ โอ้ลืมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อ justice นี่มันก็ยังหมายถึงพวกเอกสารที่ว่ามีปัญหาอย่างเช่น การผ่อนบ้านการกู้เงินการรอคอยมันมันรวมได้ไปถึงตรงนั้นนะคะ โอเคเรามาดูทางด้านโชคลาภดีกว่าชอบดูโชคลาภเพราะว่าพิจิกเดือนนี้โชคลาภได้ไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่ The Lovers นะคะเป็นไพ่ The Lover ก็ได้ไพ่นี้มานะคะไพ่ Lover นี่ก็จะหมายถึงไพ่ ทางเลือกนะเป็นไพ่ที่ว่าเราต้องเลือกนะแต่ว่า ตอนนี้ ก็ยังรวมถึงพวกเอ่อพวกเอ่องานที่ค้าขายออนไลน์โซเชียลอะไรพวกนี้นะคะมันเป็นไพ่ที่ตั้งตรงก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะก็จะให้ผลดีนะคะมีโชคลาภคนค้าขายก็จะได้กำไร ก็เหมือนถึงว่ามีรายได้เข้ามานะคะบางคนก็มีโชคลาภที่ว่าเข้ามาหาเรานะคะ คนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะคนที่ทำงานแล้วก็รวมถึงการที่ว่าเอ่อเราออกไปพบเจอสิ่งใหม่ๆนะคะเราอาจอาจจะต้องออกไปติดต่อสื่อสารเจรจาทั้งผ่าน โซเชียลหรือว่าไปเจอโดยตรงนะคะไพ่ Lover เนี่ยมันมันหมายถึงการที่จะต้องออกไปข้างนอกนะคะการที่เราจะต้อง มีการใช้คำพูดไม่ว่าจะเป็นจากการการพูดหรือว่าการเขียนเนี่ยก็คือการสื่อสาร มากขึ้นนะคะแล้วก็จะให้ผลดีด้วย ส่วนค่าใช้จ่ายนะคะค่าใช้จ่ายก็จะเป็นเกี่ยวได้ไพ่ Empress กับหัวนะคะ ค่าใช้จ่ายนี่ก็เออก็ ไพ่นี้มันหมายถึงว่าเหมือนถึงว่าคนที่จะคอยช่วยเหลือเรา บางคนก็เป็นดวงนารีอุปถัมภ์อ่ะก็ช่วงนี้ก็ ก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยอุปถัมภ์เท่าไหร่นะคะ หรือบางทีไอ้ไอ้ไพ่ตัวนี้ค่าใช้จ่ายหมายถึงส่วนใหญ่มันจะหมายถึงทางด้านสุขภาพอ่ะสุขภาพตัวเราหรือว่าคนใกล้ชิดของเรานะคะจะเป็นเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ คนมาช่วยใช้เงินอ่ะเป็นเงินของเราแต่ว่ามีคนมาช่วยใช้มาขออาจจะเป็นญาติหรือว่าคนที่เราแบบปฏิเสธได้ยาก นะคะมีมีพวกภาษีไงแบบพวกเขาเรียกไงภาษีสังคมอ่ะที่ว่าเราจะต้องให้หรือไม่ก็ว่าเราใจดีเกินไปแบบประมาณว่าแบบขาดสติถ้าบางคนก็ขาดสติแบบใจดีมากอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นค่าใช้จ่ายขึ้นมาในเดือนนี้นะคะ ก็เดือนนี้ก็มีการท่องมีการเดินทางท่องเที่ยวนะพูดไปแล้วบางคนก็จะได้ไปต่างประเทศเหมือนกันนะเนี่ย บางคนก็จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ เอ่อเมื่อกี้พูดถึงเรื่องสุขภาพนะคะทางด้านสุขภาพนะคะก็มีโอกาสที่จะไป ไปกินยาหาหมอนะคะบางคนก็ถ้ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับทางด้านปวดหลังอะไรพวกนี้นะคะ เกี่ยวกับทางด้านปวดหลัง พวกกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลแล้วก็พักผ่อนมากขึ้นนะคะ ปัญหาอุปสรรค สิ่งที่ควรระวังนะคะบางบางคนนี่มันก็จะได้ไพ่ ไพ่ปัญหาก็ได้ไพ่ judgment และมีไพ่ hangman นะคะไพ่ hangman ก็อาจจะมีอะไรนะคะ มีอะไรอะไรที่ทำให้เราอ่ะ อึดอัดความรู้สึกที่ว่าอึดอัดหรือว่าทำอะไรได้ไม่เต็มที่นะคะ สิ่งที่เราคาดหวังนะคะเกี่ยวกับความรักครอบครัวนะคะก็อาจจะไม่สมหวังตามที่เรา ต้องการนะคะ บางคนก็โดนใส่ร้ายก็มีนะบางคนก็โดนใส่ร้ายนะคะโดนหักหลังใส่ร้ายถ้ามีเอ่อถ้าจำเป็นจะต้องเอ่อมีการเซ็นสัญญากับห้างหุ้นกับกับหุ้นส่วนหรือว่าคิดจะทำการค้าหรือว่าทำอะไรใหม่ๆเอกสารทุกอย่างนี่ก็ขอให้ เอ่อรอบคอบมากขึ้นนะคะก็ดูแลผลประโยชน์ของตัวเอง เรียกง่ายๆว่าละเอียดอะละเอียดรอบคอบ ได้ไพ่อัศวินถือดาบแล้วก็จะเป็นอัศวินถือคทากลับหัวทั้งคู่นะก็ส่วนใหญ่ คนรอบตัวจะเป็นคนที่ทำงานด้วยเลยพวกนี้ก็อาจจะ มีปัญหากันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับอัศวินนี่บางทีก็หมายถึงคนที่มาชอบเราด้วยนะ คนที่เราชอบอย่างเงี้ยก็ เอ่อก็จะเป็นคนที่เป็นเหมือนกับว่าคนที่ใกล้ชิดอ่ะ บางคนก็จะทายว่าแบบเออคนรักของเราเนี่ยแหละสร้างปัญหาให้กับเรา อาจจะทำให้เราแบบไม่สบายใจนะคะอาจจะทำให้เราไม่สบายใจแล้วก็ต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆแฮงแมนอ่ะ โอเคก็ตามนี้นะคะก็ถือว่า มีโชคลาภส่วนหนึ่งปัญหาก็อาจจะเกี่ยวกับการทำงานที่เหนื่อยหรือว่ามีคนใกล้ตัวที่ว่า มาทำให้เรารู้สึกว่ากังวลใจนะคะแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับตัวเราเองที่ว่าเราอาจจะ เอ่อต้องกดกดดันตัวเองอ่ะมีคนคิดว่าน่าจะเป็นตัวเองนะคะที่ว่ามากดดันตัวเองหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนรอบข้างหรือว่าสถานการณ์ หน้าที่การงานหรือว่าการเรียนการศึกษาที่ก็ยังมากดดันให้ความรู้สึกกับเราว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจไม่อิสระเท่าไหร่นะคะ แต่ไพ่สรุปก็คือยังไงไงคุณก็ต้องเดินไปในในสิ่งที่มันดีกว่า ปัญหาบางอย่างนะก็ไม่ได้ไม่ได้แก้ไขนะก็คือ ก็ก็จะทิ้งไปอะว่างั้นเถอะบางทีมันมันมันอีลุงตุงนางมากท่านก็ไปในที่ที่ดีกว่า เพราะว่ามันก็ไงมันเดือนนี้มันมีโชคลาภด้วยนะเราก็ไปสนใจกับโชคลาภของเราดีกว่านะเราอาจจะมีความยินดีอยู่กับส่วนนี้นะคะ พวกการเดินทางการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มีคนรักก็ก็มีคนรักมาชอบหลายคนอยู่นะคะคนต่างชาติต่างภาษาก็มีนะคะแต่คนที่เป็น คนที่ บางทีก็ระวังเรื่องการถูกหลอกนะคะบางคนชอบมาแสดงตัวว่ามีเงินเว่อร์เวอร์อะไรพวกนี้แต่จริงๆก็ไม่ได้มีเงินเท่าที่มองเห็นนะคะ ก็มีมีมีไพ่มาให้เห็นนิดๆหน่อยๆนะคะการถูกหลอกหรือว่าการถูกหลอกใช้นะคะ อ๋อก็มีความสุขนะคะก็ขอให้ชาวพิจิกมีความสุขอยู่กับโชคลาภนะคะตัวเองก็ได้เด็กถือเหรียญแล้วก็ยังมีโชคลาภนะคะทั้งด้านการงานแล้วก็สิ่งที่ ลาภลอยก็มีโอกาสนะคะแล้วก็อะไรก็เราก็มีความสุขกับตรงนี้ดีกว่าเนอะ ไพ่ Judgment กลับหัวอยู่ข้างๆ Lover นะคะอย่าลืมนะคะทำความดีนะคะ มีสติอยู่กับตัวนะคะ แต่มันไม่มีไพ่ราหูน่าจะไม่มีการใช้อารมณ์เท่าไหร่นะ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆตรงไพ่ ไพ่สเตนเนี่ยนะคะ โอเคก็จบ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ